เห็นนะเห็นนะ ตอนนี้เราไม่ส่องไฟนะช้างอยู่นี่นะ เห็นนะเห็นนะทุกคน เนี่ยนะเห็นนะเห็นนะ เนี่ยนะเห็นนะนะ โอเค ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะครับทุกคนเห็นแล้วนะ เมื่อกี้ส่องไฟให้เขาไม่ให้ส่องไฟนะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว กินอยู่กินอยู่ เห็นตัวช้างนะ เห็นตัวช้างนะทุกคนเห็นนะ ช้างอยู่ข้างบนนะ
ได้มาเรื่อยๆนะครับไปสอง
ตอนนี้ผมอยู่ในรั้วอยู่นะ
ให้มาเรื่อยๆได้เลยเลยนะครับ
รถก็มาอยู่นะตอนนี้ช้างยังอยู่บนเขาอยู่นะ ยังไฟรถให้ไปได้อยู่นะ อ่ายังยืนกินอยู่ ช้างกำลังจะลงทางแล้วนะครับ หัวหน้าช้างจะลงแล้ว
หนึ่งสามหนึ่งสามผลักดันเลยครับหนึ่งสามผลักดันไปเลยหนึ่งสามผลักดันไปเลยพี่
ช้างลงมาแล้วนะ
สามปิดเลย เดินหลุมน้ำไปไหนครับไม่ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เออจุดลักเราไม่ใช่จุดลักหลังเลย
มามามา
มันไม่ต้องปิดเอ่อทางทางการปิดถนนครับปิดถนนแล้วก็เลยปิดปิดถนนเลยเลยก็เลย เลยก็เลยเลยมานั่นเลย เออทำการปิดถนนครับปิดถนนเลย ครับปิดถนนครับปิดถนนเลยปิดถนนเลยปิดถนนแจ้งครับแจ้งปิดถนนเอารถไปอยู่นะครับห้ามไม่ครับผ่านสัญจรมาโดยโดยเด็ดขาดนะครับหนึ่งสามครับหนึ่งสามดันเลยหนึ่งสามดันเลย
เอากินเขากินตารางตารางโอ้ เห็นนะเห็นนะ
อ่าขนม
ให้กินอยู่กินอยู่
แจ้งนะครับแจ้งปิดรถอ่าให้ทั้งซ้ายขวาครับบล็อกไว้อยู่ครับบล็อกไว้อยู่เลย
เห็นนะทุกคนเห็นนะ
ดันช้างมาเลยดันช้างมาเลยทางหน้าหลังดันช้างมาเลยครับดันช้างมาเลย
อ่ามาแล้วตัวที่สองมาแล้ว
ไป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  ไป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  ไปไปไป ไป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  ไปไป หนึ่งสองสามสี่
ปิดถนนเลยปิดถนนเลย
ว่าไปว่าว่าไปว่าไปว่าไปว่า ว่า เออแจ้งหนึ่งสี่แจ้งหนึ่งสี่ให้บล็อกทางของตาเซียนนะให้บล็อกทางของตาเซียน ว่าไปว่าไปว่าไป
มาครบแล้วครบแล้ว อ่า หนึ่งสอง
อ่าตัวนี้ช้างมาครบพี่
ห้าห้าตัวแล้วครับสองสองตัวเดินหน้า
เลยดันมาเลยอ่าหนึ่งสามดันมาเลยตอนนี้ช้างมาครบแล้วครับช้างจ่อถนนแล้ว ครับอ่า
ไปไป ไปครบแล้วนะ
ไปไป ว้าว้า ว้า
โอ้ ทีกล้องล้มกล้องล้ม
ไปไปไปลงมาแม่ร้อยมาเลย ไปแม่มูไปไปเร็ว ไปไป
พอพอ
ไป
ไม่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 ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
ไปคว้าเลยนะลงไปคว้าเลยไป ครับครับจุดลังไม่เดินไปครับ
ให้เขาบายใจนะเขาจะเขา
รถรถรถ ระวังรถนะนะระวังรถด้วย
อย่าอย่าเก็บอย่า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 นั้น
คว้าเร็วคว้าเร็ว แม่มูแม่ร้อยไปคว้าเร็ว เร็วเร็วเร็วลงคว้า
อ่าแชร์ไปครับผมแชร์ไป
รถได้รถข้างหน้าลูกใครเขี่ยรถได้หมดเลยเลยรถได้เบาๆเลยรถเร็วว่าครับเปิดนะ
ตัวนั้นไว้เลย คว้าเร็ว ไปคว้าไปคว้า คว้าไปไปไปคว้าเร็วคว้าเร็ว
สวัสดีครับทุกท่านครับอ่าเข้ามาครับแชร์ไปแชร์ไปครับชุดผลักดันช้างชุมพรนะครับช้างกำลังเคลื่อน อ่าขึ้นถนนไปนะครับเปลี่ยน อ่าเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนดอนหรือว่าเปลี่ยนลูกเขาที่อยู่นะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาจะได้ความเดือดร้อนจะได้ซ่อมท่อประปาครับ ตอนนี้ก็ ผลักดันไปด้วยดีครับ ผลักดันไปได้ด้วยดีนะครับตอนนี้